สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจครูหนุ่ม ดอทคอม วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม ปพ ห้า สำหรับชั้นมัธยมศึกษา ผมได้มีการอัปเดตโปรแกรมเวอร์ชันล่าสุด เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเฉพาะเวอร์ชันนี้ก็ได้มีการตัดเอกสารบางส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปทำให้โปรแกรมมีขนาดเล็กลง การใช้งานก็สะดวกและง่ายขึ้นนะครับ โดยสิ่งที่ได้เพิ่มเติมที่เห็นได้ชัดก็คือในส่วนของเมนูหลักนะครับ ปรับเปลี่ยนเมนูหลักนะครับ ให้ใช้งานง่ายนะครับ มีการเพิ่มปุ่มซ่อนเมนูนะครับ แล้วก็สามารถแสดงเมนู เพื่อให้สะดวกในการใช้งานไม่บดบังตัวภาพนะครับ ในส่วนของเมนูตั้งค่านะครับ ก็ได้มีการอัปเดตคะแนนระหว่างภาค และก็คะแนนปลายภาค ซึ่งคะแนนระหว่างภาค ก็ให้คุณครูได้สามารถเก็บคะแนนก่อนกลางภาค เก็บคะแนนสอบกลางภาค และคะแนนหลังกลางภาคได้ อย่างเช่นวิชาวิทยาการคำนวณสัดส่วนคะแนนระหว่างภาคกับปลายภาคเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ คะแนนสอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนน คะแนนเก็บก่อนกลางภาค สามสิบ คะแนนนะครับ คะแนนหลังกลางภาคก็จะเก็บแค่อีก ยี่สิบ คะแนนนะครับ ก็จะได้สัดส่วนเป็น เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบ นะครับ ในส่วนของเมนูบันทึกมาเรียนนะครับ ซึ่งเมนูตัวนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำมากๆนะครับ รับรองว่าไม่มีใครเหมือนนะครับ โปรแกรมตัวนี้สามารถนำไปใช้ทุกปีการศึกษานะครับ การตั้งค่าการใช้งานบันทึกเวลาเรียนก็สะดวกนะครับ เพียงแค่คุณครูคลิกที่ปุ่มตั้งค่านะครับ ก็จะได้หน้าต่างตั้งค่าใช้งาน ในภาคเรียนที่หนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็โปรแกรมก็อำนวยความสะดวกในในส่วนของดึงค่า default วันเปิดเทอม และก็วันปิดเทอมมาให้อัตโนมัตินะครับ คุณครูนะครับมีหน้าที่เพียงแค่ป้อนนะครับ ในส่วนของคาบสอนในตารางสอนในหนึ่งสัปดาห์นะครับ อย่างเช่นคุณครูสอนหนึ่งคาบต่อสัปดาห์นะครับ ในวันอังคารนะครับ ก็ให้ระบุหนึ่งคาบในวันอังคารนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มตกลงนะครับ แล้วก็ยืนยันการทำงาน ถ้าหากตั้งค่าเวลาผิดพลาดนะครับระบุวันเปิดเทอมผิดพลาดแล้วก็กดปุ่มเคลียร์นะครับ เพื่อล้างข้อมูลได้นะครับ แล้วก็กลับไปตั้งค่าใหม่นะครับ สมมติว่าท่านสอนวันพฤหัสนะครับหนึ่งคาบต่อสัปดาห์นะครับ ผมแนะนำให้คุณครูเช็คมาเรียนอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้โปรแกรมเช็คมาเรียนให้อัตโนมัติ ซึ่งจะสะดวกในภายภาคหน้ามากกว่านะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ แล้วก็มาเช็คที่ในส่วนของสรุปเวลาเรียนนะครับ โปรแกรมก็จะประมวลผลให้นะครับ ให้คุณครูตรวจสอบในส่วนของจำนวนค่ากับเวลาเรียนทั้งหมดนะครับ ว่าตรงกันไหมนะครับ ถ้าตรงกันก็แสดงว่าโปรแกรมก็คำนวณได้ถูกต้องนะส่วนการป่วยลามาขาดนะครับคุณครูก็กลับไปสามารถกลับไปเช็คชื่อนะครับเลขที่หนึ่งนะครับ สมมติว่าขาดก็ใส่ขอไข่นะครับขาดเรียนนะครับบันทึกเป็นขอไข่ เลขที่สองป่วยก็ใส่เป็นปอปลานะครับ เลขที่สามลาก็ใส่เป็นลอลิงนะครับ ทีนี้ลองไปเช็คดูนะครับว่าโปรแกรมจะสรุปเวลาเรียนได้ถูกต้องแม่นยำแค่ไหนนะครับก็กดที่เมนูสรุปเวลาเรียนนะครับ ก็ปรากฏว่าเลขที่หนึ่งขาดนะครับ เลขที่สองป่วย เลขที่สามลานะครับซึ่งโปรแกรมก็คำนวณได้อย่างแม่นยำเดี๋ยวผมจะพาคุณครูไปดูในส่วนของเมนูประเมินผลการเรียนซึ่งก็ได้มีการอัปเดตหน้าตาโปรแกรมไปพอสมควรนะครับ คุณครูสามารถเก็บคะแนนก่อนกลางภาค คะแนนสอบกลางภาค คะแนนหลังกลางภาคนะครับ แล้วก็สอบปลายภาคได้นะครับ มาดูในส่วนประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์กันบ้างนะครับ ก็ได้มีการเพิ่มในส่วนคะแนนเฉลี่ยร้อยละเข้ามา นอกนั้นก็ยังคงเดิม ไปที่เมนูประเมินอ่านคิดเขียนกันบ้างนะครับ อันนี้ปรับเปลี่ยนหน้าตาไปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเมนูสุดท้ายนะครับ เมนูสรุปผลการพัฒนาคุณภาพนะครับ ก็ได้มีการตัดในส่วนของตัวชี้วัดออกไปนะครับนอกนั้นก็ยังคงเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสดงสัดส่วนคะแนนระหว่างภาคปลายภาคนะครับ แล้วก็มีการตัดสินผลการเรียนนะครับเป็นเกรดออกมานะครับ ก็มีการประเมินผลคุณลักษณะพึงประสงค์นะครับ การประเมินอ่านคิดเขียน แล้วก็ ประเมินผลกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ แล้วก็ยังมีกราฟนะครับกราฟ ในส่วนของผลการเรียนแล้วก็ ผลการประเมินคุณลักษณะพึงประสงค์ แล้วก็ผลการประเมินอ่านคิดเขียน ส่วนวิธีพิมพ์นะครับ พิมพ์ปกพิมพ์รูปเล่มรายงานก็คลิกพิมพ์ได้ที่เมนูหลักได้เลยนะครับ